หนิงปณิตาโผล่คอมเมนต์จูนภรรยาของหนุ่มกะลา หนิงปณิตาโผล่เม้นต์หลังมีข่าวโยงสามีมีบ้านน้อย เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่เหล่าบรรดาโซเชียลกำลังให้การติดตามกันอย่างมากมายเลยทีเดียวกับประเด็นที่หลายๆคนกำลังพูดถึง เกี่ยวกับนักร้องหนุ่มเสียงนุ่มที่กำลังเป็นข่าวว่ามีบ้านน้อย เรียกได้ว่าตอนนี้กำลังเป็นประเด็นถกเถียงกันเรื่องนักร้องหนุ่มเสียงดีพาเมียน้อยไปเที่ยวต่างประเทศและมีหลายคนโยงไปหาหนุ่มกะลา แต่ก็ยังไม่ได้ออกมาระบุอะไร แต่มีคนขุดโพสต์ฝั่งจูนภรรยาของหนุ่มกะลา ล่าสุดหนิงปณิตาได้ออกไปคอมเมนต์ที่จูนแชร์โพสต์ของโหนกระแสที่มีข้อความว่าเป็นกำลังใจให้แม่หนิงนะคะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอยากอวดก็อวดไปเพราะแคปไว้ทั้งหมดแล้ว นักสืบภาคประชาชนนี่เขาเลิศนะ ซึ่งหนิงปณิตาได้คอมเมนต์ใต้โพสต์ว่าพล็อตเรื่องคุ้นๆ พร้อมอีโมจิยิ้มกว้าง และก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นั่นเอง